หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละสองร้อยสามสิบเก้าบาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเทพปริยัติที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระเถรานุเถระและรองศาสตราจารย์ดรชาตรีมณีโกศลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ประธานฝ่ายฆราวาสนำคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาและประชาชนร่วมพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพิธีพุทธาภิเษก และพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เนื่องในโอกาสวันราชภัฏ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่ง การสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ณ องค์พระมหาเจดีย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานได้ประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยพิธีบวงสรวง สังเวยเทพเทวาบูชาเลิกพิธีเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นได้ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปได้แก่พระพุทธวิสุทธินเรศศาสดา พระพุทธสิหิงค์ประธานจัดสร้างโดยพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารพระพุทธประภาวิสุทธินฤนาถพระเจ้าเก้าอ้อประธานจัดสร้างโดยพระภาวนาธรรมาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดร่ำเปิงและพระครูธีรสุตพจน์ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลสุเทพเขตสองเจ้าอาวาสวัดผาลาดพระพุทธบรมนาถพระเจ้าทันใจประธานจัดสร้างโดยพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขอผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์พรพิมลวงศ์สุขภริยาและกัลยาณมิตรทั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอนพร้อมศรัทธาประชาชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ร่วมกันหล่อพระพุทธรูปพระพุทธนฤมลมุนีใหม่พระเจ้าพาราสูตองโอเปประธานจัดสร้างโดยพระประหลัดจิตตพัฒน์อัคคปัญโยเจ้าอาวาสวัดภูสนารามสูตองเปจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอัญเชิญมาประดิษฐานยังองค์พระมหาเจดีย์ในการประกอบพิธีได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารและผู้มีเกียรติร่วมจุดเทียนโสรัตยานจำนวน สิบหก เล่ม นอกจากนี้รองศาสตราจารย์ดรชาตรีมณีโกศลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ยังได้นำคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาและผู้นำชุมชนร่วมพิธีถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระราชทานนามราชภัฏ ให้แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ณ ห้องประชุมแม่ริมอาคารอำนวยการและบริหารกลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริมอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน